เบนครับ เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง มียอด คูเรียร์เซล แล้วหรือยังครับเดือนนี้
ก็พอมีบ้างครับ มี ไปเจอลูกค้าแล้วชวนลูกค้ามา
มีวิธีชวนยังไงครับเวลาชวนลูกค้าเนี่ย
เวลาชวนลูกค้าก็เวลาเราไปส่งของเราก็จะมีนามบัตรมีมาส่งพัสดุกับผมได้นะครับอะไรอย่างนี้
แล้วเป็นยังไงบ้างยอด คูเรียร์เซล เดือนที่แล้ว พอมียอดบ้างไหม
ก็ พอมีอยู่ครับ
มีอยู่ใช่ไหม แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้งาน volume งานเยอะไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ สุโชคอันนี้ดีกรีอันดับ2ของ
ครับ
biker มีวิธีหาลูกค้ายังไงบ้างไหนลองแนะนำให้เพื่อนฟังหน่อย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหน้างานเจอลูกค้าหน้างานก็จะแนะนำลูกค้าแล้วก็จะมีลูกค้าประจำอยู่ ที่ส่งกันบ่อยอยู่แล้วก็แนะนำลูกค้าที่ว่าบางทีที่เขาเรียกรถเข้ามารับเราก็แนะนำเขาอีกทีนึง
อือฮึ
เพื่อรับได้ง่ายขึ้น สบายขึ้นของลูกค้า
แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นอันดับ2 คูเรียร์เซล ประจำเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ดีใจครับผมตื่นเต้น
ในเรื่องของรายได้ คูเรียร์เซล เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับผมได้ดีมีค่านงค่าน้ำเพิ่มขึ้นเยอะครับผม
โอเคแล้วเดือนนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างครับเดือนนี้จะเอาที่2หรือที่1ไหมเดือนนี้
ก็อยากได้ที่หนึ่งอยู่ครับถ้าเกิดทำได้
โอเคโอเคคุณนายครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ตรงนี้ก็ดีอะ
มีงานคูเรียร์เซลบ้างไหม
มีบ้างครับ
อ้าวแล้วเดือนที่ผ่านมามียอดบ้างไหมครับ
มี เดือนที่ผ่านมามีครับมียอดอยู่
มีเยอะไหมเยอะไหม
อ่า ประมาณ ลูกค้าประมาณสี่ห้าเจ้า
เป็นลูกค้าประจำเราใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลูกค้าประจำ
แล้วเดือนใหม่นี่มีแนวโน้มจะเพิ่มลูกค้าบ้างไหมหรือว่า
มีครับมีแจ้งลูกค้าไว้อยู่ว่าถ้าส่งของก็สามารถเรียกผมเข้าไปรับได้เลย
แล้วเรามีวิธีการหาลูกค้ายังไงบ้าง
ก็ไปส่งของให้ลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วก็บอกลูกค้าว่าสามารถ ส่งพัสดุกับผมได้ เรียกผมเข้ามารับได้หรือฝากผมไปส่งได้
แล้วรู้ไหมว่า คูเรียร์เซล เขามี incentive อะไรบ้างได้อะไรบ้างจาก คูเรียร์เซล รู้ไหม
อ่ารู้ครับ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองอธิบายฟัง
อ่า ตอนแรกของเดือนจะได้20 บาท แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น5 บาท
แล้วเป็นไงบ้างเดือนที่ผ่านมาได้ incentive พอใจไหม
พอใจครับได้ พอมีเงินเก็บเลยครับ
พอใจเนาะ โอเคยังไงเดือนนี้ก็ขอให้ยอด คูเรียร์เซล ของทุกคนปังๆนะจะได้มีค่าขนมค่าน้ำอะไรกินกันโอเคมีอะไรอยากบอกเพื่อนๆไหมที่ยังไม่มียังไข่ไม่แตกมีอะไรจะบอกเพื่อนไหม
พยายามช่วยกันหาลูกค้าครับเพื่อที่ ค่าคอมเราจะได้เพิ่มขึ้น มีของคูเรีย หาได้เยอะแล้วก็ได้เพิ่มเยอะครับผม
โอเคก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ ช่วยกันตีไข่ให้แตกแล้วกันนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับของอันดับ2ของประเทศกันนะครับ ว่าเขามีวิธีการคุยกับลูกค้ายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สุภโชค
ครับผม
ขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหมขอดูเคล็ดลับหน่อยได้ไหมว่าคุณมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
ครับผมก็คือ
นี่ครับดู นี่ครับ เบื้องต้นก็จะเป็นคูปอง QR code ไว้ให้ลูกค้าสแกนแล้วก็ แนะนำลูกค้านะครับ ในการหาลูกค้าของคุณสุภโชคทริคนี้ใช่ไหมที่จะทำให้คุณเป็นอันดับ2ได้เนี่ย
ใช่ครับผม
โอเค ยังไงฝากเพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ วิธีของอันดับ2ของเดือนนี้ ยังไงรบกวนติดตามผลงานของเขาในเดือนต่อไปด้วยนะครับ